สวัสดีจ้าสิพาไปเก็บเห็ดนะจ้าเดินทางกันเลยจ้า มาจ้าพอแล้วจ้าพอแล้ว พอดอกแรกแหกหมันนะจ้า <laughs> เห็ดปวกไก่จ้ะเห็นบ่ เห็ดปวกไก่จ้ะเห็ดปวกไก่มีดอกเดียวว่าเป็นเป็นหมู่จ้ะ มาเอากันได้จ้ะ โอ้ยไฟใหม่กระปก เห็นแล้วจ้ะ มาจ้าพอแล้วจ้า นี่จ้ะ ไปเก็บกันเลยนะจ้ะเดี๋ยวตาคนสวย ถาด เห็นได้ละหยาดคือกัน มาจ้า ดอกงามๆสวยๆจ้ะ มาจ้า พ้ออีกแล้วจ้ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่เด้ กิน นี่จ้า ไปต่อกันจ้ะห้าพ่อ มาจ้าพ้ออีกแล้วจ้าเห็ดปวกนะจ้ะ เห็ดปวกไก่คือเก่าล่ะจ้า เห็นบ่จ้า นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้าพ้ออีกแล้วจ้า ดอกยางงามเลยจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย มาจ้ะเอากัน งามป่ะจ้ะงามอยู่เด้อจ้ะเป็นหยังป่ะพี่น้อง มาจ้าพ้ออีกแล้ว มาจ้า ดอกนี้มันออกจาก อันนี้แน่เราตัวเนี่ยแต่พอเป็นหยัง เอาได้อยู่จ้า นี่จ้า ได้อยู่จ้า มาจ้าพ้ออีกแล้วจ้า เฮ็ดเพิง กำเฮ็ดเพิงเขากำเฮ็ดเพิงเขากี้นี่แหละจ้า เขาเอิ้นไอซื้อกัน <laughs> นี่จ้า ไปจ้าไปต่อ มาจ้ามาเก็บผลไม้ป่ากิน หาเห็ดเมื่อยดอกบ่มี แต่สิไปป่าฟังนั่นอยู่จ้ะหูจักบ่จ้าบักอันนี้ หัวจักบ่จ้าไม่ไผหัวจักบ่ มักต้องแล่งจ้ะซื้อมัน มาจ้ะมากิน กินมาจ้าพออีกแล้วจ้าเห็ดเผิง เห็ดเผิงจ้ะ โอ้มันนึง นี่จ้ะ ดอกกำลังงามเลยจ้ะ มีอีกเลยจ้ะ คุณจ้ะ เห็นป่ะจ้ะ มันสีคือใบไม้นะจ้ะใบตองอัน ใบตองแห้ง เห็นป่ะจ้า นี่จ้า ดอกงามงาม เห็นป่ะจ้า สวยมากเลยค่ะ เก็บกันเลยนะจ๊ะเนาะโอ้ยงามค่ะ นี่จ้ะ เห็ดเผิงตองนะจ๊ะ สวยงาม มีอยู่ป่ะจ๊ะ เห็นบักเหลี่ยม <laughs> โลนจากผากอยู่บักเหลี่ยมก็เลย เดี๋ยวสิเก็บไปพากินอยู่จ้ะ ให้ก่อน โอ้ยเก็บเหยียบพี่น้องเอ๋ย ตูดปูดอยู่นี่ ยางงาม โอ้ยสวยสวยสวยค่ะพี่น้อง เห็ดเพิง ไม่ได้เอามีดมานำ มาตัดขา นี่จ้า บังแดด สวยมากเลยจ้า จ้าพออีกแล้วจ้า ดอกยางงามเลยจ้า นี่จ้ะ เห็ดไข่ เขียวดอกยาง มาจ้าแน่เห็นเห็ดบ่ พอแล้วจ้า เห็ดเผิงแล้วจ้ะ นี่จ้ะ สวยอยู่จ้ะ ไปต่อจ้ะ มาจ้าพออีกแล้วเห็ดดินจ้ะเห็ดหยังก็เอาโลดเนาะจ้ะว่าแต่มันกินได้เนาะจ้ะ นี่จ้ะเห็ดดิน จ้าพอกินเห็ดไข่หน่อยจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ ขายาวเติบอยู่จ้ะ จ้าพออีกแล้วจ้ะเห็ดเผิงจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ดอกมันใหญ่แล้วจ้ะแต่ว่าในเถาได้จ้ะแข็งแข็งอยู่จ้ะ ดอกแฝดจ้ะ <laughs> สองขา สวยงามมากเลยจ้ะพอดีแกงเลยนี่จ้ะ จ้าพออีกแล้วจ้ะกำลังกีกีเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็นป่ะจ้ะ ว้าว สวยมากเลยจ้า จ้า สองดอกจ้ะ ไปหาต่อจ้า มาจ้าเฮ็ดดินอีกแล้วจ้าเฮ็ดหยังก็เก็บโลดนะจ้าว่าจะกินได้ ดอกสวยอยู่ค่ะ นะ ไปจ้ะไปต่อ มาจ้าพออีกแล้วจ้าเฮ็ดแดงจ้า ดอกไม่ใหญ่ดอกจ้าดอกน้อยๆนี่จ้า ไปต่อจ้า มาจ้าสิกลับแล้วล่ะจ้าบ่ได้หรอกเฮ็ด ได้ประมาณนี้ละจ้ะ มาสวยเนาะจ้ะ สี่โมงห้าโมงเลยยังมา ถ้าเก็บเห็ดอันนี้ไปขัวใส่ไข่เนาะจ้ะเห็ด กามปูบ่ เห็ดกามปูเนี่ยละมั้งจ้ะ เก็บไปขัวใส่ไข่จังหน่อยก่อนจ้ะ นี่จ้ะ เก็บไปก่อน นี่ตรงนี้เลยจ้ะ จ้าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนจ้าเดี๋ยวพาเมีย